เราท่านสบายนะ
สบายดีครับ
เจอหมอทวงไหมเนี่ย
ยังไม่ได้เจอกันเลย
อ๋อครับเขาเรียนรุ่นเดียวกับหมอทวงใช่ไหม
เดี๋ยว อยู่กลุ่มเดียวกันด้วย
ปตทใช่ไหม
เออวตทกลุ่มเดียวกัน
ครับยินดีครับท่านไม่เคยมาเลยเนี่ย
ชวนชวนผมสวยที่สุดในประเทศไทยนะ
จริงดิ เออผมไม่มีส่วนว่ะ เราพอที่จะ
ขอบขอบคุณมากที่มาเยือน
ยินดีครับเดี๋ยวมาขอคำแนะนำท่านหน่อย
ได้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวมามอบผลไม้ ครับ
หนัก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 
ครับ
เชิญครับ
ครับ
เอิญ ระหว่างที่เรียนอยู่ไปเอิญ ได้ทุนไป โอ เอส ยู เราก็ตัดสินใจว่าจะเรียนโทจนจบไปรับทุนไปอเมริกาดีกว่า
อ๋อ
รับทุน โอ เอส ยู
แล้วทุนเป็นคนที่ดิน
ที่ดินแล้วก็กลับมาพัฒนาผู้ช่วยโยธา
อ๋อครับ ดีครับ เนี่ยถ้า ไม่รู้ผมยังไม่รู้ไหนเข้าเขตปทุมไหมมัน
มันจอดกันนิดเดียวตรงนะอนุสรณ์สถาน
ได้ครับ แล้วก็เป็นจุดรถติดเลยแหละ เรื่องน้ำท่วมมัน จริงๆแล้วน้ำท่วมเนี่ยเดี๋ยวเรากรมชลเป็นหลักท่านท่านบริหารเรื่องน้ำ
โจทย์ให้เข้าใจก่อนว่ากฎหมาย
หลักๆก็จะมีในเรื่องของสถานการณ์ลุ่มน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา
โอกาสที่ดีครับได้แวะมา พบกับท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์นะครับจริงๆแล้วก็ถือโอกาสมาเยี่ยมท่านด้วยแล้วก็มาหารือกันในการประสานความร่วมมือต่างๆจริงๆแล้วท่านก็เป็นผมถือว่าเป็นผู้ว่าน้องใหม่นะท่านก็มีประสบการณ์เยอะแล้ววันนี้ก็ได้ข้อมูลหลายๆอย่างที่เป็นประโยชน์จริงๆแล้ววันนี้ก็เรื่องแรกคือเรื่อง คุยภาพรวมก่อนเรื่องความร่วมมือกันจริงแล้วก็อยากจะให้มี รูปแบบที่มาคุยหารือกันระหว่างจังหวัดข้างเคียงนะจริงแล้วก็มีอยู่ห้าจังหวัด มันก็จะมีปทุมมีนนท์มีฉะเชิงเทรามีนครปฐมมีสมุทรปราการเนี่ยแล้วก็กทมก็พร้อมจะเป็นเหมือนกับเจ้าภาพช่วยประสานให้แต่ว่าตอนนี้คงคุยเป็นเป็น สองต่อสองก่อนจะได้รายละเอียดนะครับแต่ต่อไปก็ถ้าเกิดมีการหารือกันอย่างไม่เป็นทางการ แต่ว่าจะทำให้การประสานงานมันอย่างที่ท่านใช้คำพูดว่าไร้รอยต่อตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่ดีนะครับแล้วก็ก็ได้กราบเรียนท่านเรื่องปัญหาน้ำนะซึ่งแล้วปทุมก็ได้มีการวางแผน ไว้ละเอียดอยู่แล้วก็คือมีเพราะปทุมก็อยู่กับน้ำอยู่แล้วก็เป็นช่วงเชื่อมต่อกับกรุงเทพอยู่แล้วแต่ว่าปัญหาหลายอย่างที่เห็นเนี่ย คือการบริหารจัดการน้ำถ้ามีการคุยกัน ให้ดีโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกรมชล ต่างๆมาประสานงานก็ทำให้การทำงานมันสะดวกขึ้นจริงแล้วรูปแบบที่ท่านพูดเออผมก็ลืมนึกไปว่าจริงแล้ว ปัจจุบันกรมชลเนี่ยเป็นหน้าที่เหมือนกับเป็นโอเปอเรเตอร์แต่มันจะมี regulator ในรูปแบบอื่นก็คือคนที่กำกับดูแล ก็มีเป็นคณะกรรมการลุ่มน้ำหรือคณะกรรมการน้ำจังหวัด ซึ่งได้ต้องมีการหารือกันในการปล่อยน้ำต่างๆอย่างเมื่อเช้าก็มีการประชุมลุ่มน้ำเจ้าพระยา ซึ่งกรมชลรายงานว่าการจะปล่อยน้ำมากี่ลูกบาศก์เมตรแต่ละทีต้องขออนุญาตกนชเป็นลำดับชั้นนั้นรูปแบบการบริหารจัดการอาจจะ คือกรมชลเองคงเป็นผู้โอเปอเรเตอร์ขณะเดียวกันจังหวัดก็ต้องเป็นผู้ควบคุม กฎระเบียบต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ถ้าบริหารจัดการแล้วคุยกันให้ละเอียดขึ้นเนี่ยก็เชื่อว่าจะลดปัญหาทั้งในแง่ของการเตือนภัยประชาชนต่างๆซึ่งได้เรียนกับเรียนท่านผู้ว่าว่าก็อาจจะเจอกันในปฏิบัติการคงให้คุยกันละเอียดเลยส่วนอย่างผู้ว่าอาจจะเจอกันเดือนละหนอะไรเงี้ยเป็นไม่เป็นทางการมานั่งคุยกันปัญหาต่างๆนั่นก็คือเรื่องน้ำนี่ก็คงตอนนี้ท่านผู้ว่าก็ กังวลว่าตุลาจะมาหนักอีกตามประสบการณ์นะ ซึ่งก็น่าจะเป็นไปตามเหมือนที่คล้ายๆที่ดรเสรีก็ได้พูดไว้ งั้นก็ต้องเตรียมรับมือ ในแง่ของการเตรียมร่องน้ำเตรียมประตูน้ำต่างๆนะครับแล้วก็เตรียมแผนรับมือซึ่งปีนี้ท่านผู้ว่าก็บอกว่าปีนี้ก็หนัก น้ำก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็แต่ว่าก็ค่อยๆบรรเทาลงไป ผมว่าเรื่องถัดมาก็เรื่อง ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งแล้วท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์มีประสบการณ์ทั้งลำปางทั้งเชียงรายเรื่องการเผาชีวมวลก็ได้ขอคำแนะนำเพราะว่าจริงแล้วกรุงเทพเองก็มีบางจุดเช่นหนองจอกมีนบุรีซึ่งยังมีการทำเกษตรกรรมอยู่ นั่นก็ข้อแนะนำคือชีวมวลต้องให้ความรู้เกษตรกรแล้วก็เอาไปเข้าโรงไฟฟ้า คืออย่าให้เผาในที่แล้วก็ออกท่านก็แนะนำว่าต้องใช้ไม้แข็งด้วย คือถ้าเกิดเผาก็ต้องจับส่งศาลเลยเพื่อให้แต่ว่าไม่ต้องปรับเยอะแต่ให้เป็นเยี่ยงอย่างอันนี้คือท่านมีประสบการณ์เราก็มาขอแล้วก็เรื่องโรงงานอุตสาหกรรมเพราะว่าจริงแล้วปทุมเองก็มีโรงงานอุตสาหกรรม ทั้ง นวนคร กับที่บางกะดี แต่ว่าให้มีการปรับคุณภาพให้เป็น จะเป็นระดับห้าแล้วซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพราะจริงแล้วฝุ่นมันก็ย้ายไปย้ายมาถ้าเกิดฝุ่นที่เกิดปทุมก็อาจจะไหลไปที่กรุงเทพได้ แต่ว่าก็ต้องขอความร่วมมือทั้งในแง่ของเรื่องการจราจรเรื่องรถที่ วิ่งระหว่างจังหวัดแล้วก็เรื่องนิคมอุตสาหกรรมแล้วก็เรื่องการเผาชีวมวลซึ่งเดี๋ยวคงมีความร่วมมือกันเข้มข้นขึ้นในช่วงฤดูฝุ่นนะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องการจราจรติดขัดซึ่งแล้วจะมีจุดที่เป็นวิกฤตสองจุดคือจุดที่เป็นอนุสรณ์สถาน ที่เป็นจุดเชื่อมต่อกับจุดแถวนิมิตใหม่ลำลูกกาอันนี้คงต้องร่วมมือกันในแง่ในแง่ของการประสานเรื่องการควบคุมจราจร แล้วก็มีเรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียวซึ่งสถานีอยู่ที่ปทุมนะแต่ก็ไม่เป็นไรก็คือเราก็ช่วยดูแลทั้งคนปทุมกับคนกรุงเทพนะครับ เรื่องที่อันหนึ่งคือเรื่องผังเมือง ว่าเป็นจังหวัดที่มีความต่อเนื่องกันเรื่องผังเมือง ก็จะให้ทีมงานคุยกันเพื่อให้ผังเมืองมันไม่มีไม่มีเหมือนกับเป็นความไม่ไม่ต่อเนื่อง เช่นมันควรจะเป็นผังเมืองที่สีมันต่อเนื่องกันและการพัฒนาเมืองมันได้เป็นในรูปแบบที่ไร้รอยต่อ แต่ถ้าเกิดผังไม่มีความต่อเนื่องเนี่ยเหลืองบ้างเขียวบ้าง อันนี้ก็คงต้องให้ทีมงานหารือร่วมกันเพื่อให้ผังเมืองระหว่างสองจังหวัดมันเป็นเป็นเนื้อเดียวกันด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะที่ได้มา มาเยี่ยมท่านผู้ว่าแล้วก็ได้ความรู้หลายๆอย่าง เพราะว่าเราเป็นผู้ว่าน้องใหม่นะก็ก็ขอความรู้แล้วก็อนาคตคงประสานงานร่วมมือกันได้ละเอียดขึ้นนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะทีมงานในระดับพื้นที่ในระดับปฏิบัติการครับ